ฉันแค่เป็นห่วงกว่าเธอตามเด็กมันไม่ทันน่ะ ระวังจะท้องไม่มีพ่อเหมือนเธอนะ โอ๊ย ฉันไม่ได้ว่าเธอนะ ฉันก็แค่เป็นห่วงน่ะ ไปร่ำรวยมาจากไหนล่ะ หรือว่าขาย นี่คุณ มาดูนี่สิ ลูกสาวข้างบ้าน เดินโซซัสโซเซกลับมาซะเช้าเชียว
ไหน
ก็นั่นไง
ก็เดินปกตินี่
ปกติบ้าอะไร ไม่รู้เมื่อคืนน่ะ ไปมั่วผู้ชายมากี่คนก็ไม่รู้
นี่คุณ อย่าไปว่าเขาโดยที่รู้ไม่จริงแบบนี้นะ เราน่ะมีลูกสาว เดี๋ยวจะเข้าตัวเรา
เอ๊ะคุณดิอย่าเอาลูกสาวเพชรพลอยของฉันไปเปรียบเทียบกับก้อนกรวดพวกนั้นนะ สิ่งที่ฉันพูดอ่ะมันก็คือความจริง คุณคอยดูนะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแน่ๆ เน่าทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ
ว่าอะไร
ไปไปทำอะไรก็ไปไป
กลับมาแล้วเหรอลูก
ค่ะแม่
ทำงานกลางคืนก็แบบนี้แหละนะ กว่าจะถึงบ้านก็เช้าเลย แล้วนี่ลูกกินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยค่ะ หนูเหนื่อยมากเลย
งั้นเดี๋ยวแม่ไปหาอะไรให้กินก่อนนะลูกนะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ เดี๋ยวหนูขอกลับไปนอนพักผ่อนให้หายเหนื่อยก่อนก็ได้ค่ะ เมื่อคืนลูกค้าเยอะมากหนูตามสืบแทบไม่ทันเลยอะ
แม่ว่าหนูเรียนหนังสืออย่างเดียวดีกว่านะ งานพาร์ทไทม์ที่หนูทำอยู่น่ะ เลิกทำเถอะ
อืแต่มันก็ไม่ได้เหนื่อยทุกวันนะคะแม่ เนี่ยหนูไปทำงานหนูก็ได้เงินด้วย แล้วก็ได้ทิปจากลูกค้าด้วยนะ
งั้นก็แล้วแต่ลูกนะ
<laughs> หนูรักแม่ที่สุดเลยค่ะ
ไปนอนพักผ่อนได้แล้วลูก
ค่ะ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอลูก เป็นไงบ้างการเรียนช่วงเนี้ย
วันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะแม่ หนูว่าค่ำๆจะไปทำรายงานบ้านเพื่อนนะคะสัก2 คืน
โห2 คืนเลยเหรอ แล้วเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายล่ะ แล้วทำไมอ่ะหนูไม่ชวนเขามาที่บ้านเรา
เพื่อนผู้หญิงสิคะแม่ แม่ก็รู้ว่าหนูไม่คบผู้ชาย
ก็ได้ เดี๋ยวแม่โอนเงินไว้ให้หนูติดตัวนะ เรียบร้อยจ้ะ
โหทำไมให้เยอะจังคะแม่หนูคงไม่ได้ใช้อะไรหรอกค่ะ
โถเก็บไว้เถอะลูก เผื่อหนูไว้ใช้ซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆเลี้ยงเพื่อนๆน่ะ
ขอบคุณนะคะแม่เดี๋ยวหนูขอตัวไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะคะ
จ้ะ อ้าว แหม รดน้ำต้นไม้แต่เช้าเชียวนะ วันนี้วันเสาร์ไม่ใช่เหรอ แล้วเนี่ย ลูกสาวเธอไปไหนแล้วล่ะ
อ๋อไปทำงานพาร์ทไทม์มาจ้ะ เดี๋ยวอีกสักพักก็ใกล้เวลากลับแล้วล่ะ
เธอแน่ใจเหรอเดือนเด็กสมัยเนี้ยเขาโกหกเก่งจะตาย จะไปจริงหรือเปล่าทำงานน่ะ ฉันแค่เป็นห่วงกลัวเธอตามเด็กมันไม่ทันน่ะ ระวังจะท้องไม่มีพ่อเหมือนเธอนะ โอ๊ย ฉันไม่ได้ว่าเธอนะฉันก็แค่เป็นห่วงน่ะ กลัวเด็กมันจะท้องป่องหาพ่อไม่ได้
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ เราก็มีลูกสาวเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เธอก็ดูแลลูกสาวของเธอให้ดีๆก็แล้วกันส่วนลูกสาวฉันน่ะฉันดูแลของฉันเองได้
อ้าวกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ว่าแต่ไปทำอะไรมาเนี่ยหน้าตาดูเหนื่อยเหนื่อยนะ
พอดีว่าหนูไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารมาค่ะป้า พอดีวันนี้ลูกค้าเยอะด้วย หนูก็เลยรู้สึกเหนื่อยๆอะค่ะ
เหรอจ๊ะเอ๊ะ ไอ้ที่ว่าเยอะเนี่ย มันใช่ผู้ชายหรือเปล่านะ อุ๊ย ป้าคุยเพลินไปเลยอะขอตัวกลับก่อนนะพอดีว่าจะไปซื้อของใช้ให้น้องพลอยน่ะลูกสาวป้าเขาเป็นเด็กดีน่ารักแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะ ถ้าหนูกลัวสอบไม่ได้อะป้าจะให้ลูกสาวป้าสอนให้ก็ได้นะ ป้าไปละ
พร้อมเช็คบิลครับ
ทั้งหมด800 บาทค่ะ เอ้าพลอย
อะไรของเธอเนี่ย ทักผิดคนหรือเปล่า ไปค่ะเสี่ย ไปค่ะ
แต่ฉันว่าฉันจำคนไม่ผิดนะ เอ๊ะ นี่มันพลอยจริงๆนี่ แล้วมากับใครเนี่ย ช่างเถอะ แม่คะ เมื่อวานหนูเจอป้าแอนที่หน้าบ้านเราด้วยอะค่ะ ทำไมป้าแอนชอบพูดแซะหนูจังเลยอะคะ ป้าแกเป็นอะไรกับพวกเรานักหนา
ปล่อยเขาไปเถอะลูกใครจะว่ายังไงก็ช่าง แม่รู้ดีว่าลูกแม่เป็นยังไง
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกเป็นไงรายงานอะทำเสร็จไหม
ยังไม่เสร็จเลยค่ะแม่ นี่หนูปั่นงานจนถึงเช้าเลยเหนื่อยมาก
โอ้
หนูขอตัวไปพักก่อนนะคะแม่
เอ๊ะ วันนี้วันหยุดสองแม่ลูกอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียวนะ
สวัสดีค่ะป้า
แล้วเธอล่ะไปไหนกันมาละจ๊ะ
ฉันก็พาลูกพลอยของฉันน่ะไปซื้อหนังสือนะสิ ลูกฉันนะเขาขยันเรียนมากขนาดวันหยุดนะยังอ่านหนังสือเลย น่ารักจริงๆส่วนลูกเธออะจะเรียนเก่งหรือเปล่าเห็นออกบ้านทุกวันเลยนี่
ค่ะ ถึงลูกสาวฉันจะเรียนไม่เก่งแต่เขาก็ไม่เคยทำตัวเหลวไหล แถมยังขยันทำงานอีกด้วยของในบ้านทุกอย่างเขาก็เป็นคนซื้อเองทั้งนั้น
อ๋อเหรอเป็นแค่นักศึกษาไปร่ำรวยมาจากไหนล่ะ หรือว่าขาย ขายออนไลน์น่ะ
หนูก็ไม่ได้ขายของอะไรหรอกค่ะป้า หนูก็เป็นแค่พนักงานเสิร์ฟธรรมดา เสิร์ฟเหล้าบ้างเป็นครั้งคราว
ว้ายตายแล้วไปทำงานแบบนั้นได้ยังไง ระวังจะท้องไม่มีพ่อเหมือนแม่แกล่ะ
อย่ามาพูดถึงบ้านหนูแบบนี้นะ ป้าเนี่ยรู้ดีจังเลยนะลูกคนอื่นเนี่ย ลูกของตัวเองอะแน่ใจนะคะว่าป้ารู้ จริงไหมจ๊ะพลอย
พอได้แล้วกันเข้าบ้านกันเถอะปะ
ไปกันเถอะลูกไป
พ่อวันนี้แม่ไม่ทำกับข้าวนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวข้างนอกกันเนาะ
อือฮึ ดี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 เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวรอลูกพลอยมาก่อนนะ
ได้อ่ะมาพอดี
อืม พลอยเดี๋ยวเราไปกินข้าวข้างนอกกันเนาะ
กินส้มสิลูก ของโปรดลูกไม่ใช่เหรอ
พลอย หนูเป็นอะไรลูก ปกติหนูก็ชอบกินส้มไม่ใช่เหรอ
เนี่ยลูกของโปรดลูกไม่ใช่เหรอ
หนูไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เป็นไรลูกไปหาหมอไหม
แม่ค่ะ คือ หนูท้องค่ะแม่
ไม่จริงใช่ไหมลูก มันไม่จริงใช่ไหม บอกแม่มาสิ มันเป็นใคร
หนูรู้จักแค่ชื่อมัน เบอร์มันหนูก็ติดต่อไม่ได้แล้วค่ะแม่
ทำไมแกทำตัวแบบนี้ ไม่ แกทำไมทำให้แม่แบบนี้
หนูขอโทษ
ทำไมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนพลอย ที่แม่ส่งแกไปเรียนเนี่ย แกทำไมทำตัวเหลวไหลแบบนี้
ค่อยๆคุยกันแม่
แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย
อ้าวแอน พลอยเป็นยังไงบ้าง
นี่เธอจะเยาะเย้ยฉันเหรอ
แอนนี่นะใครจะไปคิดแบบนั้น
อย่ามาทำเป็นพูดดีเลยนะชาวบ้านแถวเนี้ยเขาก็นินทาฉันหมดแล้วแหละคงสะใจเธอแล้วสินะที่เห็นลูกสาวฉันเป็นแบบเนี้ยฉันว่าให้ครอบครัวเธออะแต่กลับมาเกิดกับครอบครัวฉัน
ฉันไม่คิดแบบนั้นหรอกแอนก็รู้นี่ว่าฉันเองก็เคยผ่านเรื่องราวแบบนั้นมา ฉันเข้าใจดีว่ามันแย่แค่ไหน
เธอไม่โกรธไม่เกลียดฉันจริงๆหรอ
จะบอกว่าไม่โกรธเลยก็คงไม่ใช่แต่ฉันน่ะเข้าใจ ฉันเองก็สงสารพลอยมันเหมือนกันเอาเป็นว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกมาแล้วกันนะ
ขอบใจเธอมากเลยนะสิ่งที่ฉันว่าให้ลูกสาวเธออะแต่กลับมาเป็นกับลูกสาวฉัน ที่ผ่านๆมาฉันต้องขอโทษด้วยนะ
จ้ะไม่เป็นไรหรอก